เปิดร้านมา สองสาม อาทิตย์ไม่มีลูกค้าเลย แล้วก็อยากถามปวกน้อยต่างแดนว่าไปหาลูกค้ามาจากที่ไหนหรือว่ามีวิธีการโฆษณาร้านยังไงวันนี้ปวกน้อยต่างแดนจะมาแชร์เพื่อนๆฟังกันนะจ๊ะสำหรับใครที่กำลังเปิดร้านนวดใหม่ แล้วก็กำลังท้อแท้ท้อใจกับเรื่องแบบนี้นะคะอยากจะบอกว่าไม่ต้องท้อจ้ะทุกสิ่งทุกอย่างทำเนี่ยมันต้องใช้เวลาในส่วนของการโฆษณาร้านเนี่ยแต่ละร้านก็จะมีวิธีการหรือว่าขั้นตอนการโฆษณาหรือขั้นตอนการจัดการร้านของตัวเองแตกต่างกันออกไปนะคะ ในส่วนของปวกน้อยต่างแดนเนี่ยก็คือการโฆษณาหลักๆเลยเราจะใช้ผ่านทาง Google Map ค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเราเวลาเราจะทำอะไรแบบไหน เราจะต้องเข้าไปดูใน Google เนาะว่าเฮ้ยร้านนี้เป็นยังไง เขามีคอมเมนต์ดีไหม หรือว่าถ้าเราจะซื้อของใดๆต่างๆ หรือว่าเราจะไปใช้บริการไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ไม่ว่าจะเป็นร้านตัดผมร้าน ร้านค้าใดๆนะ เราจะต้องไปอ่านคอมเมนต์ที่เขามาแชร์แชร์กันใช่ไหมในส่วนของตัวปวกน้อยก็เลยเลือกที่จะทำโฆษณาผ่านทาง Google Map ค่ะ จะพูดว่าโฆษณาไหมก็ไม่นะ เราเนี่ยก็คือไปดาวน์โหลดแอป Google Map มา แล้วก็เราก็ไปปักหมุดร้านของเราไว้เท่านั้นเอง แล้วก็พยายามอัปโหลดรูปภาพร้านของตัวเอง หรือว่าอัปโหลดรูปตัวเองเนี่ยลงไปใน Google ต่างๆ นานาเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายเราไม่ต้องเสียนะจ๊ะ ในส่วนของปวกน้อยเองเนี่ยคือวิธีการหรือว่าขั้นตอนเนี่ยไปทำตาม YouTube มันจะมีขั้นตอนบอกหมดเลยเนาะว่าวิธีการปักหมุดร้านของตัวเองผ่าน Google Map เนี่ยทำยังไง ซึ่งปวกน้อยก็เป็นคนหนึ่งที่ทำแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วลูกค้าที่เราได้ก็จะได้มาจากในส่วนตรงนี้เยอะมากๆเลย แล้วแน่นอนค่ะ พอเขามาใช้บริการที่ร้านเราใช่ไหม เขาก็จะไปคอมเมนต์ มันก็จะเป็นการช่วยดันให้ Google Map เนี่ยโชว์ร้านเราไปอีกแรงหนึ่งประมาณนี้จ้ะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อพวกโบรชัวร์หรือใดๆเนี่ยปวกน้อยต่างแดนจะไม่เคยไปแจกลูกค้าเลย ก็คือจะเอาโบรชัวร์เนี่ยมาแปะไว้ที่หน้าร้านของตัวเอง เวลาคนเดินผ่านไปผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะหยิบไปประมาณนี้ แล้วก็ในช่องทางโซเชียลอื่นๆ ก็จะเป็น TikTok หรือว่าเป็น ไอ จี หรือว่าจะเป็น Facebook อะไรอย่างเงี้ยก็อัปเดตบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ได้แบบเยอะแยะมากมายเนาะใดๆก็แล้วแต่ทำไมปวกน้อยต่างแดนเนี่ยถึงไม่ไปทำโฆษณาตาม Facebook ยิงแอดหรือว่าทำเพจใดๆ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยอาศัยอยู่ต่างประเทศซึ่งเราเนี่ยภาษาก็ไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมไม่ค่อยถนัดกับการใช้ภาษาเขียนใน ในเรื่องตรงนี้เราก็เลยไม่ค่อยแบบไปฟิลสุดทูหรือว่าไปทำอะไรเยอะแยะมากมายเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของในโลกโซเชียลเนี่ยปลวกน้อยก็ได้ลูกค้าจากคนไทยนี่แหละเขาดูเขาติดตามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมานวดในส่วนของลูกค้าฝรั่งหรือว่าลูกค้าที่มาเป็นลูกค้าประจำประจำอย่างเงี้ยส่วนมากเนี่ยเขาจะดูจาก Google Map แล้วก็อ่านคอมเมนต์ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะบอกให้ทุกคนที่กำลังเปิดร้านนวดใหม่แล้วก็แบบเริ่มท้อแท้และเหี่ยใจนะว่าแบบเฮ้ยเปิดมา สองสาม อาทิตย์แล้วดูเงียบๆบอกเลยทำใจไปเลยจ้ะหกเดือนถึงหนึ่งปีนะคะถ้าเราเริ่มต้นด้วยตัวเองนะหมายถึงว่าแบบเฮ้ยไม่ได้ไปเซ้งร้านต่อมาหรือว่าแน่นอนแหละอาจจะเซ้งร้านต่อมาแต่คือการบริหารหรือการบริการใดๆมันก็อาจจะแตกต่างกันออกไปซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องสู้ด้วยตัวเองด้วยนะทุกคนนี่คือคำถามคำตอบที่เรามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะคะว่าเราทำประมาณนี้อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วค่ะว่าการทำธุรกิจใดๆเนี่ยต้องใช้เวลานะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอกต่างประเทศเนี่ยคืออยากจะบอกว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาทั้งสิ้นถ้าเกิดคนทำแล้วรวยภายในวันสองวันทุกคนเขาก็รวยกันไปหมดแล้วนะจ๊ะยังไงก็ขอให้คนที่กำลังทำธุรกิจหรือว่ากำลังสร้างตัวตนใดๆไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์หรือธุรกิจหน้าร้านอย่างเงี้ยก็พยายามหรือว่าเอ่อทำไปเรื่อยๆค่ะทำไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยววันนึงเนี่ยมันก็จะถึงจุดที่แบบลูกค้าจะมาเองเนาะอย่างปลวกน้อยเนี่ยตอนนี้ร้านหนึ่งเนี่ยก็คืออยู่ตัวแล้ว ไม่ต้องทำโฆษณาไม่ต้องอะไรเลยคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้ามุนซูมุนก็คือปากต่อปากไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแนะนำกันมาแล้วอย่างที่บอกนะทุกคนจะต้องฝีมือเนี่ยก็คือแบบโอเคไม่ต้องเก่งมากไม่ต้องโปรฟี่มากแต่ว่าฝีมือเนี่ยก็คือให้มันคงที่ที่แบบเราทำไปเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยนะจ๊ะ